สาวบางโพนั้นโกจริง
ก็เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด ง่วงเหรอ
ๆมีอะไรที่ทำให้หายง่วงบ้างวะ
นั่งลงนั่งลงเนี่ยอ่ะลองนอนลงเนี่ยนอนไปเลยแล้วจะหายง่วง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าลืมล้างมือทุกครั้งหลังใช้บริการ
ไม่ใช่โห
ทำไมอ่ะ
ไปพีพีเทเซตั้งกัน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยจะชวนไปไปพีทีเซชั่นใช่ไหมเนี่ย
ยังยัง
ยังเหรอโอ้โห
เพิ่งเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
ทีหลังมาก็เคาะประตูเคาะประตูหน่อย
เอามันไม่มีประตูบ้านมึงอะ
อืม อันนี้มันเข้ามาไง
ไอเข้ามาทางหน้าต่าง
อ๋อโอเคป่ะ
หน้าต่างนี่คือหน้าไม่เหมือนกันนะ
ใช่เพราะหน้ามันต่าง
เฮ้ยเฮ้ยมึงนี่อยู่บ้านทั้งวันเลยเนี่ย
ก็ไม่ทั้งวันหรอกก็บางวันก็จะเดินออกไปหน้าบ้านประมาณห้าทีเฮ้ย
เอ้ยไม่ได้บอกว่าอยู่ในบ้านหมายว่าอยู่ที่บ้านทั้งวันเลยเหรอ
ใช่ช่วงนี้ไง ดับเบิลยู เอฟ เอช ตลอดเลย
ดับเบิลยู เอฟ
อืมใช่
อะไรคือ ดับเบิลยู เอฟ อะไรวะ
เอ้า work from home ไง
อ๋อตัวย่อ
พอเวลาเขาพิมพ์เขาพิมพ์กันก็จะ ดับเบิลยู เอฟ เอช ไง
เฮ้ยอย่างนี้อยู่บ้านก็น่าเบื่อดิ
ไม่เบื่อหรอกแต่ตอนนี้เริ่มเบื่อ
อ๋อเบื่ออยู่บ้าน
เบื่อมึงไอ้สัตว์เออช่วงนี้อยู่แต่บ้านไงเพราะว่าแบบจะออกไปไหนก็กลัว
อ๋อกลัวโควิด
กลัวเมียด่า
เอ้ยน่ากลัวกว่าโควิดอีกนะ
ใช่ใช่แล้วช่วงนี้มึงทำอะไร
ช่วงนี้เฮ้ยไม่ได้ทำอะไร
อืม ไม่ทำอะไรเลย
คิดอย่างเดียวเลยว่าจะเอาเวลาไหนไปใช้เงินเงินของเดือนมกรายังใช้ไม่หมดเลยนะ
แสดงว่าเงินมีพันล้านเลยดิ
ไม่มันมีอยู่ห้าสิบสี่บาท
อ๋อคือมันถอดออกมาไม่ได้
ใช่
เฮ้ย
มันกดเป็นเหรียญออกมาไม่ได้ไงก็เลยอยู่ในนั้น
อ๋อแต่จริงๆเงินมึงมีอยู่เท่าไหร่อีกบัญชีหนึ่งอะ
สามหมื่นกว่าล้าน ไม่เอากว่าล้าน
<laughs> เฮ้ยทำอะไรวะ
ทำเป๊ก
อะไรคือทำเป็ก
ผลิตโชค
เฮ้ย
แต่พูดถึงช่วงนี้โควิดนะได้จ้างแบบว่าคนมาฉีดที่บ้าน
ระดับ วี พี อย่างนี้แสดงว่าจ้างฉีดวัคซีน
อ๋อจ้างฉีดปวก
เฮ้ย
แม่งแดกกูทั้งหลังแล้วเนี่ยปวกอะ
แดกบ้าน
แดกปวกปวกแดก ไม่ใช่แดกปวกปวกแดกตู้
อ๋อตู้เสื้อผ้า
ตู้ดิเลก
เฮ้ย
สาวบางโพนั้นโกจริงๆอืม
แต่มึงฉีดไปใช่ไหม กูยังไม่ได้ฉีดเลยนี่กูเพิ่งจองไอ้นี่ไปไอ้นี่ไปวัคซีนตัวใหม่โมถอยหลัง
เฮ้ยนั่นมันโมเดอร์นา
อ๋อเหรอ
เฮ้ยกูมีอะไรมาแนะนำถ้าอยู่บ้านเบื่อๆเนี่ย
อะไร ทำไม
เดี๋ยวชวนไปที่นี่ดีกว่าที่นี่นี่คือแบบมีมาตรการการป้องกันโควิดนี่ปลอดภัยด้วย
เฮ้ย
มีสิ่งอะไรแบบทำในนั้นได้เยอะมาก
เฮ้ย ที่ไหน
พี ที ที Station
เฮ้
เอ้
ย
กูไปทุกวันเลยที่เนี่ย
มึงไปทำไม
เอาไปเติมน้ำมันไงกูเติมวันละสิบบาท
น้ำมันยี่สิบกว่าบาทมึงเติมสิบบาท
เอาไม่ถึง
ไม่ถึงครึ่งลิตรเลยนะสิบบาทเนี่ย
ไม่ถึงไม่
มึงเติมใส่อะไรกรอกใส่ปากไง
ในในรถนี่แหละแต่คือแบบเราอยากอยากไปใช้บริการที่นั่นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมึงเพ้อเจ้ออ่ะเนี่ย
<laughs> ไม่ถ้าเราเติมเต็มถังปุ๊บโอ้โหอีกนานเลยเราก็จะมาอยากไปดูแม่ว่าที่นั่นมีอะไรมั่ง
ก็อยากแหละแต่พอมึงพูดกูไม่อยากไปละ
<laughs> เฮ้ยต้องอยากไปดิ
ไปอยู่แล้วแต่ไม่ไปกับมึงได้ไหม
อ๋อไปอยู่แล้วฮะ <laughs> ไปไปยัง
เอาไปไปไป
อ๋อไปไปไป
เก็บก่อนเก็บงานก่อน เฮ้ยนี่ใกล้ถึงแล้วข้างหน้า พี ที ที Station
โอ้ย
แต่เดี๋ยวกูเอารถเข้านี่ก่อน Fit Auto เพราะว่าจะเอารถไปเช็ค
อะเอารถไปเช็ค
อืม
ทำไมไม่นั่งเครื่องบินไปอ่ะ
เพราะว่าไม่มีตังค่าเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่เอารถไปที่สาธารณรัฐเช็ค
อ๋อ
เอารถไปเช็คสภาพรถ
เช็คสภาพรถ
อืม อ่า
เช็คยังไง
ก็นี่ไง เราถ่ายรูปรถมาแล้วก็กดเช็คดูเอ้ยว่ารูปมันรถสวยไหม
อ่า ใช่รูปรูปก็สวยดี
เฮ้ย อันนี้เขาเรียกว่าเช็คภาพรถ
อ๋อ
แต่การเช็คสภาพรถคือเอารถไปตรวจ
ไปตรวจหมดเลย
อะไรอย่างนี้เออ
ทั้งคันอะไรอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ใช่ ตรวจทั้งคัน ตรวจทั้งเกา เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่คันแบบนั้น
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเลี้ยวก่อน
ที่คนจีนเขาชอบพูดไง
เออถึงเลี้ยวถึงเลี้ยวเอ้ยไม่ใช่บ้า
ถึงแล้วถึงแล้วเอ้ย
ถึงแล้วก็คือถึงแล้ว นี่เลย เอาเข้า Fit Auto ก่อนเลย
อืม
ว้าว ป๊าบ
เช็คอะไรบ้างวันเนี้ย
ก็ช่วงนี้รถก็ไม่ค่อยดีไง ก็เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดแฮ่เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายแฮ
เกียร์ เอ้ย
่ หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายแฮ่ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
เอ้ย เอ้ยว่ามึงซื้อรถใหม่ดีกว่ามั้งเป็นเยอะขนาดนี้
อ่ะ ไปเลยดีกว่า
มา
มีเวลาสักหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าเราต้องอยู่ตามมาตรการของเขา
อ๋อ
วัดเว้นไว วัดเนี่ยอะไร
ก็คือวัดอุณหภูมิ
เว้น
เว้นก็คือเว้นระยะห่าง
ไว
ไวก็คือทำอะไรทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จไวมาก
อ๋อไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอันนี้สาระ เฮ้ยว่าแต่ง่วงๆว่ะมีอะไรที่ทำให้หายง่วงบ้างวะ
ง่วงเหรอ นั่งลงนั่งลงเนี่ยอ่ะงั้นลองนอนลง เนี่ย นอนไปเลยแล้วจะหายง่วง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นอนดิจะได้หายง่วงไง
ไม่ใช่หมายถึงมีอะไรกินให้แบบหายง่วงเปล่า
อ๋อ ก็มีกาแฟกินกาแฟใช่
กาแฟเฮ้ยที่ไหนที่ไหน
ร้านตรงนู้นมันจะมีคณะตลกของสวนสัตว์หลายชนิดเลย
คือมีสัตว์มาเล่นตลกให้เราดู
ใช่ ใช่
ร้านอะไรวะ
คาเฟ่อเมซอนเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่มันหมายถึงว่าเป็นคาเฟ่ชื่อร้านอเมซอนอ่า
อ๋อ อ๋อกินไหมไปกินไหม
ไปไปกินดีกว่า
ป่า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 
อ๋อเนี่ยเหรอ
คาเฟ่อเมซอนเออ
อ๋อมีเมนูอะไรมั่งแนะนำ
ก็เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
ไม่ใช่
ฮะ มีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่มอคค่า โอ้โหฮะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องไปแจ้งตำรวจนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มีมอคค่า
เฮ้ย มอคค่าคือกาแฟ
อ๋อเฮ้ยแต่ช่วงนี้เขาบอกว่านั่งทานในร้านไม่ได้ไง
อ่า อ่ะ แล้วถ้าเกิดยืนทานในร้านนะ
ฮะยืนทานในร้าน <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ งั้นมึงไปซื้อไหม
ซื้อดิไป
อ่ะไปเลย เออเป็นเอาชานมเย็น เอาหวานน้อยฮะ
ถ้าหวานมากเป็นไงรู้ปะ
หวานมากเป็นไง
รับอะไรดีคะคุณพี่ขา
เอ้ย
นี่
ไม่ใช่สำเนียงหวาน
โอ้โห
รสชาติ
อ๋อ
รสชาติ เขาบอกห้ามทานที่ร้าน ดีเลยอย่างเงี้ยปวกไม่ขึ้น
ทำไม
ก็ปวกมันแทะร้านที่ร้านไม่ได้ ถ้าอยากไปแทะต้องไปแทะข้างนอกอืมอ่ะไอสัตว์เป็นไง เจอมุกต้องคิด เจอมุกต้องคิดนิดนึง
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ต้องถอดแมสก่อนถึงจะกินได้
อ๋อ
<laughs> ทำไมมองไม่เห็น
ฮะ อ๋อเหรอเดี๋ยวถอดแป๊บเดียวพอ
แล้วเดี๋ยวกูมองให้
ไป
พามาที่แลนด์มาร์คของ พี ที ที Station จุดแลนด์มาร์คที่นี่คือนักร้องลูกทุ่ง
เฮ้ยนักร้องทุ่งคนคนนี้ดังไหมผู้ชายผู้หญิง
อ่า ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายเหรอใครวะ
ก๊อตจิกพันธ์
เอ้ยเขามีแต่ก๊อตจักรพันธ์
อ๋อก๊อตจิก๊อตจิอยู่นู่นไงนู่นไงเซลฟี่เดี๋ยวมึงมาถึงแล้วต้องบอกลงในโซเชียลหน่อยว่ามาถึงแล้ว
ฟ้าใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้แสบแล้วอ่ะ
อ๋อคือแสบคอ
แสบผิวอะไรเหี้ย หนึ่งสองสาม อือหือ
อืมอ่ะไปเหอะ
เวลาที่กูจะไปต่างจังหวัดเงี้ยปวดฉี่ปวดอึอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่เคยแวะที่อื่นนอกจาก พี ที ที Station
โอ้โห อันนี้พูดเหมือนเขาจ้างมาเลย
แต่ที่จะบอกว่าต้องแวะที่ พี ที ที Station เพราะอะไรห้องน้ำเขาสะอาดมาก
เฮ้ยจริงอะ
ทำความสะอาดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง
ทำความสะอาด สี่ถึงหก ชั่วโมงทำไมทำนานจังวะ
เพราะว่าเขาเอ้ยทุกทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงโหงั้นหกชั่วโมงจะบ้าไง
<laughs> อ๋อ
หรือไม่ก็บางทีแบบว่าอย่างที่คุณป้าบอกเมื่อกี้ถ้าสกปรกเขารีบทำความสะอาดเลยไม่ปล่อยให้พื้นเลอะเทอะอะไร
เอ้ย อันนี้พูดอย่างเดียวอาจจะไม่เชื่อเดี๋ยวเราเราจะเทตรงนี้ทิ้งแล้วดูว่าป้าจะเดินมาไหม
ไม่เชื่อ นี่ครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าเขาไม่เดินมาเช็ดนะป้าเขาเดินมาตบ นี่คุณป้าเขาทำความสะอาดอยู่
อ๋อ
อย่าลืมล้างมือทุกครั้งหลังใช้บริการ
อ่า
อ่าเนี่ยถือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
ไม่ใช่โห
ทำไมอ่ะ
ล้าง ล้างในนี้ล้างในนี้
อ๋อ
โอ้ยนี่นี่ลงทุนว่ะ
อย่างนี้ไง เป็นไงสะอาดไหม
สะอาดมาก
มันสะอาดอย่างเงี้ยกูก็ไม่ค่อยมีอะไรกินในห้องน้ำเลย
กินอะไร
กินขี้ นี่ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งเป็นโครงการของ พี ที ที Station เขาเลยมุมถังขยะแยกแลกยิ้มเขาจะเอาถังขยะเนี่ยมาแยกเอาไปขายแล้วก็นำเงินตรงนั้นน่ะมาซื้อเป็นพวกอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ซื้อของต่างๆ
อืม อ่า อ๋อ
เพื่อเอาไปให้ชุมชนต่างๆที่อยู่รอบๆพี
เฮ้ย
ที ที Station กว่าสองพันสาขาเดี๋ยวไปหาอะไรกินหน่อยดีกว่าไปซื้อของนู่นนี่นั่นไหนๆก็มาแล้วหิว
ดีดี ทำไมรีบไปอ่ะ
อย่าอยู่เกินชั่วโมงเลยกลัว
อ๋อกลัวโควิด
กลัวเมียด่าเอ้ย
เอ้ยไปซื้ออะไรดีซื้อเหมาเลยเลยเหมาทั้งหมดนี้
มึงรวยยังวะ
ก็กูรวยไงบัญชีกูมีสามหมื่นกว่าล้าน
เอาอีกแล้วเหรอ ช่วงนี้
นี่มีโครงการคนละครึ่งด้วย
เขาแบ่งยังไงนะเขาเป็นยังไง
ก็คนละครึ่งก็คืออาหารก็จะได้ครึ่งเดียว
ก็คือแบ่งกันกินกันที่ร้าน
ใช่
อ่า
อ่าหลังจากซื้อของมาเยอะเลย
ไหนไหนไหน
อยู่ในรถ
อ๋อเดี๋ยวเรารีบกลับมาดีกว่าเพราะว่านี่มันก็ครบชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไปเอารถที่
เออใกล้เวลากาฟิลแล้ว
เคอร์ฟิว
เอ้ย
เพิ่งจะบ่ายสาม
อ๋อเหรอ
ไม่แบบว่ารถเช็คสภาพเสร็จแล้วเขาเช็คไวมาก
โอเค แป๊บเดียวเสร็จเลย
ใช่คือไปถึงปุ๊บถูกต้องนะครับอันนี้คือรถเช็คถูกต้อง
ไม่ใช่
ฮะ
เขาต้องเช็คละเอียดกว่านั้นว่าล้อเป็นอะไรไหมตัวถังเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อเสร็จแล้วครบวันนี้ครบชั่วโมงแล้วน่าจะได้แล้ว
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถกัน เคยเคยเอาในรถปะ
ก็เคยอยู่
<laughs> นี่นี่โอ้โหสะอาดหมด
โอ้โห
เวลาฉี่เราก็
เฮ้ยเอาดิเอาให้สุดดิเอาให้สุดดิ
<laughs> ไม่ห้ามเลยเหรอ
เนี่ยฮาฮาเอ้ยนี่คือเรียกว่าตลกไม่ลงทุนเลยต้องลงทุนหน่อย
เฮ้ยอยากดูอ่ะ
เมื่อกี้กูเล่นแล้วไง
อ๋อ
เออ